สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quantum The Oracle นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิป Archangel Daily Message นะครับข้อความจากอัครทูตสวรรค์ที่อยากจะบอกนะครับมีข้อความอะไรถึงตัวคุณบ้างนะครับสำหรับข้อความนะครับที่อยากจะบอกถึงตัวคุณนั้นก็คือช่วงเวลาปัจจุบันคือการเชื่อมโยงระหว่างอดีตและอนาคตเรื่องราวต่างๆในอดีตของคุณจะคอยเตือนให้คุณนึกถึงสิ่งที่ทำให้คุณเป็นคุณในปัจจุบันนี้การเลือกของคุณในช่วงเวลาปัจจุบันจะเป็นตัวกำหนดอนาคตทิศทางชีวิตของคุณให้เป็นความจริงขึ้นมาได้ หากคุณรู้สึกไม่แน่ใจว่าจะต้องดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรขอให้คุณมุ่งไปที่การพัฒนาตัวคุณให้เป็นเวอร์ชั่นที่ดีเวอร์ชั่นที่อัปเกรดขึ้นที่ดีที่สุดของตัวคุณเองและมองอยู่ และเป็นอยู่อย่างปัจจุบัน เมื่อคุณใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับงานทางด้านจิตวิญญาณของคุณใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับจิตวิญญาณของตัวคุณเองนะครับคุณจะสามารถสร้างอนาคตที่รุ่งเรืองและเต็มไปด้วยความรักความเมตตาโดยเป็นธรรมชาติของเนื้อแท้ของคุณ สำหรับหมายเลขทูตสวรรค์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คือหมายเลขห้านะครับพลังของหมายเลขห้าจะเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตของคุณให้ก้าวต่อไปข้างหน้าสิ่งต่างๆกำลังจะเปลี่ยนไปนะครับไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็ตามนะครับย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นชีวิตของคนเราย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับที่คุณจะทำได้ด้วยตัวของคุณเองหรือทำเพื่อตัวของคุณเองก็คือ การที่คุณจะต้องมีเป้าหมายนะครับมีทิศทางชีวิตมี มีหลักนะครับในการใช้ชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนก็ตามในตอนนี้ณปัจจุบันนี้แต่ขอให้คุณรู้ไว้ในไม่ช้าครับคุณจะมีการอัปเกรดและพาตัวเองไปอยู่ในจุดใหม่จุดที่ดีของตัวคุณเอง สิ่งต่างๆที่กำลังจะเปลี่ยนไปสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับจะเป็นแรงผลักดันจะทำให้คุณก้าวต่อไป move on ต่อไปนะครับใช้ชีวิตต่อไปคุณแค่ทำให้ดีที่สุดในแบบฉบับของตัวคุณเองเลยไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่อยู่ในจุดไหนคุณแค่ทำเต็มที่กับตัวคุณเองนะครับทำเต็มที่กับกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเมื่ออยู่ในช่วงจังหวะชีวิตของการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับและคอยเฝ้ามอง ดู คอยเฝ้ามองดูและพัฒนาจิตวิญญาณของตัวคุณนะครับอยู่ตลอดเวลามีสติมีปัญญามัน มันคอยดูมันคอยตรวจสอบนะครับจิตวิญญาณอารมณ์ของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับและคอยอัปเกรดพลังงานนะครับของตัวเองให้มีการยกระดับสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับพลังของกฎจักรวาลนะครับหรือพลังของจักรวาลนะครับ ที่เป็นพลังงานที่ใหญ่และสำคัญที่สุดก็คือพลังของความรักนะครับ ความเมตตานะครับ การให้นะครับ ความอบอ้อมอารีนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อแท้นะครับ ตามธรรมชาติอยู่ในดวงจิตของมนุษย์ทุกคนนะครับ นี่ก็คือข้อความที่อยากจะบอกนะครับกับทุกคนนะครับ ในช่อง Quantum The Oracle นี้หรือคนใหม่ๆนะครับ ที่บังเอิญมาเจอกับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ โชคดีมีชัย ขอให้ทุกคนนะครับ มีเป้าหมายในชีวิต ขอให้ทุกคนนะครับ สั่นสะเทือนพลังงานนะครับ ให้อยู่ใน vibration นะครับ ที่สูงนะครับ อยู่สูงตลอดเวลา มีความสุขนะครับ แล้วก็เชื่อนะครับ ผม ผมพูดเสมอว่าความเชื่อจะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนได้ครับ คนตัวเราทุกคนมีเวทมนต์นะครับ อยู่ในตัวเอง แต่เวทมนต์ของเราหรือเมจิกของเราเนี่ยครับ จะมาในรูปแบบของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นกว่าเดิม เราทำได้นะครับ ทุกคนทุกคนทำได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ทุกคนนะครับ เอ่อ อยู่รอดปลอดภัยนะครับ กับในยุคของสถานการณ์โควิดนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ